ตามติดชีวิตแม่ ไปแล้ว สนแล้ว เอ๊ะ พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งหมาแมวดูพี่น้อง มา เร็ว มุก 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 เรากำลังกายตอนเช้าก็เดินนำพี่น้องเอ้ย หมาตัวนี้ มุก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 ไป ไป มา มา มาดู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 พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เก่งบ่พี่น้อง เก่งคักเก่งแน่มาลูก สวนบักถั่วพี่น้อง <laughs> พานางงามออกกำลังกายพี่น้อง นางงามชอบวิ่งพี่น้อง ชอบวิ่งชอบเยอะเยาะเยาะแยะแยะหนูจะมาเก็บถั่วแม่ลูก ถั่วคุณแม่เป็นลูกแล้วลูก นางงามใหญ่ ไปแล้ว
รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตด้วยเช่นกัน จากเหตุคนร้ายจุดชนวนระเบิด ขณะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ กรณีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิง
พังแล้ว กระเป๋าแม่พังแล้ว
กองร้อยทหารพรานที่ 4906
กระเป๋าแม่พังแล้ว
อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 3
กระเป๋าแม่พังแล้ว
2566 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ อีกสักครู่พบ
ม่วนคักม่วนแน่ เก่งคักเก่งแน่ ชอบคักชอบแน่ หูแข็งแข็งนี่ หูดื้อดื้อ หูทิกลิก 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 <laughs> เป็นกึ่งหูไว้ กลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งลูกสาวพี่น้อง กลั่นแกล้งลูกสาว หาอะไรลูก
บ้านคุณแม่โลกมีแต่หนูกับจิ้งจกเต็มไปหมดเลย หนูต้องจัดการค่ะ
จริงเหรอลูก บ้านแม่มีอย่างนั้นจริงเหรอลูก แม่ไม่เห็นนะ เห็นแต่หนูเหรอ แม่ไม่เห็นนะ นั่นดูดิพี่น้อง สอดส่องไปแล้วพี่น้อง เจอจิ้งจกจิ้งเหลนหนูเหนอจัดการเรียบพี่น้อง สุดยอด แมวพรานพี่น้อง ตื่นแล้วก็ร้องแงวแงว ตื่นแล้วก็ร้องแงวแงวอะลูก คนฮู้ จะตื่นหรือจะนอนต่อ คุณลูกขา ดูพี่น้อง กลางคืนไม่หลับไม่นอนเล่นแต่หนังยาง เล่นแต่หนังยางพี่น้อง <laughs> ก็เลยเป็นลักษณะนี่แหละพี่น้อง ขยับตัวหน่อยก็จะหลับ เอ นี่มันอะไรกันคะ หาวอีก <laughs> เล่นหนังยางคุณแม่เมิดมื้อเมิดคืนพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ก็สิคือคนเล่นอีหยังจักอย่างหนึ่งพี่น้อง ติด ติดแล้วก็สิมันติเนาะ ตื่นนอนแล้วก็ล้างหน้าล้างตาค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ดับไฟก็เลยเป็นมืดๆ ค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้ 5 โมงพี่น้อง 5 โมงเย็น จิ้ว อีหล่า คนฮู้ หนูตื่นเมื่อกี้ค่ะ นอนทั้งวันพี่น้อง กลางคืนไม่นอนพี่น้อง เล่นแต่หนังยางพี่น้อง เล่นจิ้งก่องแก้วติอีหล่า อีหล่าเล่นจิ้งก่องแก้วเมิดคืน เล่นหนังยางฮัดผมคุณแม่ ปานว่าคุณแม่สมัยตะกี้ตะก่อนพี่น้อง ไปเล่นหนังยางบ่กลับบ้านกลับซองพี่น้อง เทิงเป่ายาง เทิงเต้นยางพี่น้อง โอ้ย เกิดน้องมะมุกก็สิเล่นหนังยางเพลินคือคุณแม่ล่ะพี่น้อง บ่หลับบ่นอน กลางค่ำกลางคืน เบิ่งดูเขาตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็มาล้างหน้าล้างตาพี่น้อง นี่มันฮู้จักความล่ะอีแม่นี่แม่
หนูกลัวหนูไม่สวยค่ะคุณแม่ หนูอยากสวย แล้วมีคนมองหนู มันจะไม่สวย มันจะไม่โสภา
พี่น้องเบิ่งเอา พุ้นน่ะ เหยียดขี้คร้าน บัดโธ่ หนูเหยียดขี้คร้านเหรอลูก หนูเหยียดขี้คร้านเหรอลูก อุ้ย หน้าแคมแมมของคุณแม่ อุ้ยอุ้ย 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 มาซิกแฮนด์ก่อนลูก ไป คุณลูกค้ามาซิกแฮนด์ก่อนสิคะ ไขมันเพิ่นไหมพี่น้อง พุ้นน่ะ นมก็กระเพื่อม กระเพื่อม กระเพื่อม ไขมันก็กระเพื่อม กระเพื่อม ไม่ใช่จะหลับอะลูก นั่น ที่เล่นโซฟาแล้วเด้บัดนี้ เอ โอ้ จะนอนต่อเหรอลูก โอ้ จะนอนต่อลูก ถ่ายทางนี้สิเผื่อแจ้งมา หนูจะนอนต่อเหรอคะ หนูจะนอนต่อเหรอคะ สาวสวยแห่งซอยสวนสยาม หนูเคยไปเที่ยวสวนสยามทะเลกรุงเทพหรือยังลูก หนูจะไปไหม คุณแม่จะพาหนูไปว่ายน้ำ ดูพี่น้อง จะหาหม่องนอนอีกแล้วเบิ่ง กลางคืนก็เล่นแต่หนังยางหัดผมคุณแม่ <laughs> คืนนี้คุณแม่จะยึด แม่จะไม่ให้เล่น โอเค ไม่ให้เล่นแล้ว เล่นแล้วก็เสียเวลาหลับเวลานอน เล่นทั้งวี่ทั้งวันทั้งคืนไม่ไหวนะคะ มันจะตาโบลูก เล่นกับเพื่อนๆไหมลูก เพื่อนๆลูก เพื่อนๆ เดี๋ยวก็มาเหงามาแหงวอยู่หน้าบ้าน ดูพี่น้อง เขาเหม่อมองไปข้างนอกพี่น้อง เหม่อมองไปข้างนอกเผื่อเจอหนุ่มๆ จิ้ว อีแม่กูสิหลับเด้นี่ จะหลับบ่ลูก พุ้นได้ยินเสียงเด็กน้อยเล่นพี่น้อง ตาพิกๆ แผกๆ ขนหูขนขูน ขนหูขนขูนของอีแม่ ห้ามแงบคุณแม่นะลูก แงบโดนนะลูก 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 <laughs> ตาแป๋วของแม่ หนูมาตาแป๋วของแม่ ตอนนี้เขากำลังง่วงนอนพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งท่านี่ ท่านี่เขาจะเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ว้าย <laughs> ยังอยู่ในอาการง่วงซึมพี่น้อง ไปละพี่น้อง หาอะไรอีกลูก ดูพี่น้อง ดูแมวตัวนี้ แมวตัวนี้เป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง ชอบจับหนู จับแมลง จับอะไรทุกสิ่งอย่างพี่น้อง โอ้โห แมวค่ำแมวคูนของคุณแม่ นอนบนเสื่อเขาอีก <laughs> ได้ที่นุ่มแล้วเหรอลูก ได้ที่นุ่มแล้วเหรอลูก หนูจะหลับใช่ไหม อ้าว เชิญ นึกว่าจะจับหนูที่ไหนหาที่นอน โอ้โห หาที่หลับที่นอนเฉยพี่น้อง ดูดิ นางงามของเราใกล้แล้วพี่น้อง ทำตาปิบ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  จะหลับแล้วพี่น้อง นับหนึ่งไม่ถึงสามพี่น้อง เชื่อไหม ถ้าไม่มีอะไรตุกติกนะ นับหนึ่งไม่ถึงสาม หาวอีกพี่น้อง เป็นไปตามคาดพี่น้อง หลับแน่ค่ะ โอ้โห ตายังสอดส่องหาหนูหาจิ้งจกอีก ลูกนอน ลูกนอน นอนลูกนอน เดี๋ยวคืนนี้หนูก็ต้องล่าทั้งคืนนะลูก อ๋อ นอนลูกนอน นอน นับหนึ่งไม่ถึงสามพี่น้อง จะหลับแล้วพี่น้อง ดูตาดิพี่น้อง ดูดิ ยังมองคุณแม่อยู่ ก็มองกล้องนะพี่น้อง ก็รู้ว่าเขาต้องทำงานพี่น้อง โอ้โห เด็กอยู่ข้างนอกก็เสียงดัง น้องมะมุกก็จะนอน คุณแม่ก็เสียงดัง อะไรกันเนี่ย ชีวิต ชีวิตของมะมุก น้องแมวมะมุกของเราพี่น้อง มุกแท้พี่น้อง ไม่ใช่มุกเทียมพี่น้อง มุกหลับแล้วพี่น้อง ทำตาลอยแล้วพี่น้อง เอาหัวลงแล้วพี่น้อง ตายิบยับยิบยับลงแล้วค่ะ หลับแล้วค่ะ หลับจริงค่ะ หลับแน่นอนค่ะ หลับจริง พี่น้องหลับแล้วพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ นางเอกเราหลับแล้วค่ะ เอ้า เอ้า ยังไม่หลับจริงพี่น้อง แต่ท่านี้จะหลับจริงพี่น้อง หลับจริงพี่น้อง ท่านี้แหละพี่น้อง